ยังอยู่กันที่สถานการณ์น้ำในพื้นที่ภาคเหนือนะครับแต่จะไปดูเฉพาะบริเวณลุ่มน้ำยมนะครับที่จังหวัดสุโขทัยตอนนี้เนี่ยน้ำเริ่มเพิ่มสูงล้นตลิ่งเข้าไปท่วมบ้านเรือนประชาชนเป็นวงกว้างขึ้นมาแล้วนะครับกระแสน้ำเองก็ได้มีการพัดพนังกั้นน้ำบางส่วนเนี่ย ขาดหลายจุดเลยนะครับก็ทะลุทะลักเข้าไปท่วมบ้านเรือนพี่น้องประชาชนซึ่งทางจังหวัดเองก็เร่งให้การช่วยเหลือซึ่งขณะนี้ระดับน้ำยังมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นแล้วต่อเนื่องด้วยนะครับ โดยเรื่องนี้นะครับทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนะครับนายสุชาติทีฆสุขนะพร้อมกับเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบสถานการณ์น้ำกัดเซาะพนังกั้นน้ำบริเวณใต้สะพานสิริปัญญารัตน์หน้าวัดวังใหญ่นะครับหมู่ที่หกตำบลวังใหญ่ทำให้สะพานเนี่ยพังลงมารถเนี่ยไม่สามารถสัญจรไปมาได้เลยและน้ำเนี่ยหลากเข้าไปท่วมบ้านเรือนประชาชนในสองตำบลสองหมู่บ้านนะครับก็ได้แก่หมู่ที่หกที่ตำบลวังใหญ่สี่สิบหลังคาเรือนนะส่วนหมู่ที่แปดตำบลวังทองอีกหนึ่งร้อยสี่สิบหลังคาเรือนเพราะฉะนั้นทางผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยก็ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเร่งดำเนินการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยเข้าไปสำรวจความเสียหายนะเตรียมความพร้อมในการอพยพพี่น้องประชาชนไปยังพื้นที่ปลอดภัยต่อไปด้วย สำหรับระดับน้ำในแม่น้ำยมนะครับที่อำเภอศรีสำโรงนะปริมาณน้ำอยู่ที่แปดร้อยยี่สิบสองลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีระดับน้ำอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดสามสอง เมตรนะสูงกว่าตลิ่ง เก้าสิบสอง เซนเกือบเกือบหนึ่งเมตรนะแต่แนวโน้มเนี่ยก็ยังมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มสูงขึ้นครับ